กับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมช่อง Niyari แลฝันหวานกับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวานช่วงนิยายสีชมพู ก็ ขอพูดเป็นการเล็กน้อยว่านี่จะเป็นคลิปแรกของช่อง ก็ หากทุกท่านใดที่เคยฟัง นิยายเสียงพอดแคสต์ละครวิทยุ หรือ เป็นการสปอยนิยายที่เป็นแบบเป็นเสียงก็ เสียงแบบเสียง AI อะไรแบบเนี้ยก็ช่องนี้เป็นช่องใหม่เนาะสำหรับเกี่ยวกับนิยาย ก็ ขอให้ทุกท่านลองให้โอกาสกับมือใหม่สักนิดมีข้อติชมอะไรเรายินดีรับฟังนะ ก็ไม่เสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ เรื่องที่จะเอามา ให้เสียง มีชื่อเรื่องว่าตวนแค้นไฟปรารถนาผู้ประพันธ์ไอริส ให้เสียงโดย อสูรขนนก ตัวน้อยล่องลอยตามใบไม้คนนี้ นะเจ้าคะก็ เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ ตอนที่1อาคารสูงใหญ่ทรงแปลกตาออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังจากประเทศอังกฤษ เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทอิตาเลียนอัลมาดิโน อิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ต จำกัด มีอัลมาดิโน โรซินีชาวอิตาเลียนเป็นเจ้าของอาคารสวยงามแห่งนี้ อาคารสูง 40 ชั้นถูกเช่าพื้นที่โดยบริษัทอื่นๆจนเต็มทุกชั้น สร้างรายได้ให้กับผู้เป็นเจ้าของในแต่ละเดือนเกือบ 10 ล้านบาทและยังไม่รวมการทำธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับอัลมาดิโนและครอบครัวเป็นอย่างมาก พนักงานในบริษัทนี้มีจำนวนเกือบ 50 คน ทุกคนได้รับสวัสดิการอย่างเต็มที่รวมทั้งเงินเดือนที่สมน้ำสมเนื้อกับการทำงานในบริษัทของชาวต่างชาติ เมื่อได้รับเงินเดือนและสวัสดิการที่มากกว่าบริษัทอื่นๆ พนักงานทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ผลงานของตนเองที่เป็นที่พึงพอใจของเจ้าของบริษัท และก็มีพนักงานอยู่คนหนึ่ง เป็นที่ต้องตาต้องใจอามาดิโนเป็นอย่างมากทว่าหาใช่เพราะทำงานดีไม่เป็นที่โดดเด่นไม่ แต่เป็นเพราะมีหน้าตาสวยมีเสน่ห์ถูกใจผู้เป็นเจ้าของบริษัทต่างหาก แต่ หญิงสาวผู้นี้ไม่ได้เป็นสาวโสดหรือสาววัยรุ่นเหมือนพนักงานหญิงคนอื่นๆ เธอมีอายุ 40 ปีแล้ว แถมยังเป็นหญิงม่ายสามีทิ้งอีกด้วย ฉัตรทิพย์ คือผู้หญิงคนดังกล่าว เธอเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทของอมาริโน แม้อายุจะล่วงเลยเข้าเลขสี่และมีความเป็นอยู่ที่ไม่สบายนัก แต่เพราะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างเล็ก จึงยังคงความสวยงามไม่สาง ทำให้เป็นที่ต้องตาต้องใจของหนุ่มใหญ่ทั้งที่เป็นโสดและมีครอบครัวแล้ว อยากมีความสัมพันธ์กับเธอ นั่นรวมถึงผู้เป็นหัวหน้าของเธอด้วยเช่นกัน ธนิตผู้เป็นหัวหน้าแผนกบัญชี เดินมาหยุดอยู่ตรงโต๊ะทำงานของลูกน้อง และเอ่ยชวนพร้อมกับส่งสายตากุ้มกิ่มให้อีกด้วย ทิพย์ เที่ยงแล้วนะ ไปกินข้าวกันเถอะ มื้อนี้ผมเลี้ยงคุณเอง ฉัตรทิพย์ลอบถอนหายใจ ทำไมเธอจะไม่รู้ว่าหัวหน้าของเธอต้องการอะไร เพราะถูกอีกฝ่ายหวาดล้อมในทุกครั้งที่ไปกินข้าวด้วยกัน ทำให้เธอตกเป็นของเล่นของเขา ไม่ใช่ให้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ให้เป็นคู่สวาทเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ในยามที่เขาเบื่อน้ำพริกถ้วยเก่าจากที่บ้านแล้ว หัวหน้าคะ ไปก่อนได้เลยค่ะ เหลือรายการบัญชีอีกหนึ่งรายการที่ยังทำไม่เสร็จ ทิพย์อยากทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทานข้าวนะคะ ฉัตรทิพย์ยกเรื่องงานมาอ้าง ไม่อยากไปกินข้าวกับธนิต นอกจากอีกฝ่ายจะหวาดล้อมให้เธอตกลงปรงใจกับข้อเสนอของเขาแล้ว เขายังฉวยโอกาสแตะเนื้อต้องตัวเธอในทุกครั้งที่อยู่ใกล้ แม้ลูกน้องจะปฏิเสธ แต่ธนิตก็ใช้อำนาจของการเป็นหัวหน้างาน บังคับให้ฉัตรทิพย์ไปกินข้าวกับ ตนด้วยการดึงงานออกจากมือลูกน้อง จากนั้นก็ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์และออกคำสั่ง เสียงห้วนว่า ไม่ต้องมาขยันทำงานขนาดนั้นก็ได้ฉัตรทิพย์ลุกขึ้นไปกินข้าวกับผมเดี๋ยวนี้ ก็ได้ค่ะหัวหน้า รอทิพย์สักครู่นะคะ ฉัตรทิพย์ถอนหายใจเป็นครั้งที่ร้อยก่อนจะลุกขึ้นยืนเพื่อไปรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกับธนิตท่ามกลางสายตาของเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ที่มองตามกันอย่างเยาะหยันแกมหมั่นไส้ เมื่อเดินเข้ามาในร้านอาหารขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ชั้นล่างของตัวอาคาร ทุกสายตาจับจ้องมองที่ฉัตรทิพย์และธนิตเป็นตาเดียว หลายคนมองฉัตรทิพย์ด้วยความเกลียดชังและหมั่นไส้ เพราะต่างก็คิดว่าเธอประจบสอพอทำให้ได้รับโบนัสตอนสิ้นปีเป็นจำนวนมาก ว่าไงฉัตรทิพย์ตัดสินใจได้แล้วหรือยังกับข้อเสนอของผม ผมรอคุณมาหลายเดือนแล้วนะ ธนิตทวงถามถึงคำตอบด้วยเสียงเบาๆให้ได้ยินแค่สองคน นอกจากนั้นยังส่งสายตาที่เผยถึงความหิวกระหายให้ฉัตรทิพย์ได้เห็นอย่างชัดเจน ฉัตรทิพย์แทบจะวางช้อนลงทันที ก็ว่าได้เมื่อถูกทวงถามคำตอบ แน่นอนว่าธนิตเสนอเงินให้ จำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับการเป็นคู่นอนของเขาสัปดาห์ละ3 วัน ทิพย์คงรับข้อเสนอของหัวหน้าไม่ได้หรอกค่ะ ทำไม ธนิตถามกับเสียงห้วนเมื่อได้รับคำปฏิเสธ ก่อนจะถามต่อด้วยความไม่พอใจ ผมเสนอเงินให้คุณน้อยไปหรือไง ไม่ใช่ว่าน้อยไปหรอกค่ะ แต่มันมากเกินไปตั้งหาก และทิพย์ก็ไม่คิดจะนอนกับใครเพื่อแลกกับเงิน ทิพย์ยังคงพอทำงานหาเงินเองได้นะคะ ทิพย์พยายามปฏิเสธให้นุ่มนวลที่สุด ไม่อยากให้ธนิตโกรธและ ไม่เป็นผลดีต่อการทำงานของเธอ ผมรู้ว่าคุณยังสามารถทำงานหาเงินเองได้ แต่ถ้าได้เงินจากผมไป คุณก็น่าจะสบายอีกหน่อยไม่ใช่หรือ มีเงินให้จับจ่ายใช้สอยมากกว่าเดิมไม่ใช่หรือ ธนิตพยายามหวาดล้อมต่อ ในใจนั้นก็ก่นด่าด้วยความโมโหอีกฝ่าย ว่าเล่นตัวไม่ยอมตกลงปรงใจกับเขาสักที หมดเวลาพักแล้วค่ะ เรากลับไปทำงานกันต่อเถอะนะคะ ฉัตรทิพย์เลี่ยงที่จะพูด ถึงเรื่องที่ทำให้เธออึดอัดใจ เอ่ยบอกธนิตและลุกขึ้น ก้าวเดินออกจากร้านอาหาร ทั้งๆที่เพิ่งรับประทานข้าวมันไก่ได้แค่คำเดียวเท่านั้นเอง และยังเหลือเวลาอีกเกือบตั้ง 20 นาทีกว่าจะถึงเวลาทำงาน แต่ก็ต้องขอตัวกลับมานั่งจ้อง มองตัวเลขนับแสนๆที่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์เสียดีกว่า ที่ต้องมานั่งทนให้ธนิตนั่งแทะโลมและแตะต้องตัวเธอ ธนิตกัดฟันกอด ถลึงตาจ้องมองฉัตรทิพย์ที่เดินหนีเข้าไป พร้อมกับเค้นเสียงด่าตามหลังด้วยความโกรธจัด นางบ้า เล่นตัวชะมัด เป็นม่ายมีผัวมากี่คนแล้ว ยังเสือกเล่นตัวอยู่ได้ ฉัตรทิพย์ไม่ได้ยินคำเค้นด่าของธนิต เธอกลับมานั่งถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความหนักใจอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่แค่ธนิต นั้นที่เพียรหวาดล้อม เสนอเงินให้ และ ยังมีผู้ชายอีกหลายคนที่เข้ามาตีสนิท และเสนอให้เธอเป็นคู่นอนของพวกเขา เฮ้อ จะหนีหัวหน้าได้นานแค่ไหนกันนะ ฉัตรทิพย์บ่นพึมพำกับตัวเอง ทุกวันนี้เธอแทบไม่อยากพบหน้าธนิต เจอหัวหน้างานคนนี้คราใด อีกฝ่ายพูดแต่เรื่องผิดศีลธรรม เพราะว่าธนิตมีภรรยาอยู่แล้ว แถมยังมีลูกถึง3คนอีกด้วย พูดถึงธนิตยังไม่ทันขาดคำ ก็เห็นเขาเดินเข้ามาในห้องทำงานด้วยใบหน้าที่หงิกงอ แถมยังจ้องเขม็ง ฉัตรทิพย์จึงรีบก้มหน้าแซงทำงานที่อยู่ตรงหน้า แต่ทำงานได้ไม่ถึง10นาทีก็ต้องเงยหน้าขึ้น มองเมื่อมีคำสั่งดังขึ้นอยู่ตรงหน้า ฉัตรทิพย์ บอสเรียกให้เข้าไปพบเดี๋ยวนี้ อรุณีเลขาส่วนตัวของอามาดิโน เอ่ยบอกกับพนักงานบัญชีที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ซึ่งเธอไม่รู้ว่าอามาดิโนมีเรื่องด่วนอะไรถึงสั่งให้เธอ มาเรียกพนักงานบัญชีไปพบทั้งๆที่สามารถโทรมาก็ได้ แต่กลับสั่งให้เธอมาบอกกับฉัตรทิพย์โดยตรง ฉัตรทิพย์หน้าซีดเล็กน้อย ที่จู่ๆก็ถูกเจ้าของบริษัทเรียกไปพบ ซึ่งเธอไม่รู้เรื่อง อะไรเลย ในใจก็ได้แต่ภาวนาให้เป็นเรื่องดี ไม่ถูกเจ้าของบริษัทตำหนิหรือลงโทษที่เกี่ยวกับหน้าที่การทำงานของเธอ ค่ะ คุณอรุณี ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ฉัตรทิพย์รีบผุดลุกขึ้นยืน เดินตามอรุณีไปที่ลิฟต์ เพื่อไปยังห้องทำงานของอามาดิโน ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของอาคารแห่งนี้ เข้าไปสิ คุณอามาดิโนรอเธออยู่ อรุณีเอ่ยบอก เมื่อออกจากลิฟต์เดินมาที่หน้าห้องทำงานของผู้เป็นเจ้าของบริษัท เธอเคาะประตูเบาๆ ก่อนจะเปิดประตูให้ฉัตรทิพย์ ฉัตรทิพย์เดินเข้ามาในห้องทำงาน อันใหญ่โตหรูหรา ขณะเดินตรงไปหาอามาดิโน ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนวัย60 ก็แทบก้าวไม่ออกเมื่อเจอสายตา มองแบบไม่วางตา ใช่ อามาดิโนกำลังมองลูกน้องในวัย40 ซึ่งเป็นหญิงม่ายด้วยแววตาหื่นกระหาย เขายอมรับว่าเขาไม่เคยมองลูกน้องคนไหนด้วยสายตาแบบนี้มาก่อน และไม่เคยคิดจะทำตัวเป็นสมภารกินไก่วัด กระทั่งได้เห็นฉัตรทิพย์โดยบังเอิญเมื่อ2 วันก่อน ทันทีที่เห็นฉัตรทิพย์ในลิฟต์ อามาดิโนก็สนใจพนักงานคนนี้ทันที เพราะเขามีความชื่นชอบในสาวใหญ่มากเป็นพิเศษ พอสอบถามประวัติของฉัตรทิพย์แล้วจากอารุณีผู้เป็นเลขาส่วนตัว ได้รู้ว่าลูกน้องที่เขาสนใจเป็นหญิงม่ายถูกสามีทิ้ง ก็ยิ่งถูกใจมากกว่าเดิม เพราะเขาชอบผู้หญิงที่มีประสบการณ์ในเรื่องเซ็กส์ ไม่นิยมชอบสาววัยรุ่นที่ไร้เดียงสาในรสสวาท และลูกน้องคนนี้ ก็ตรงกับรสนิยมของเขาเป็นอย่างมาก นั่งลงก่อนสิฉัตรทิพย์ อามาดิโน ผายมือไปยังเก้าอี้ที่อยู่ ด้านหน้าโต๊ะทำงาน ดวงตาทั้งสองยังคงจับจ้องมองลูกน้องด้วยแววตาหื่นกระหาย และหากเปลื้องผ้าของฉัตรทิพย์ออกด้วยสายตาคู่นี้ได้ คงทำไปตั้งนานแล้ว ค่ะบอส ฉัตรทิพย์ทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้ กุมมืออันเย็นเฉียบของเธอ ไว้แน่น ไม่รู้ว่าจะถูกเจ้าของบริษัทเรียกมาพบด้วยเรื่องอะไร ขณะเดียวกันก็ไม่ชอบใจเลยที่ถูกอามาดิโนจ้องมองด้วยแววตาเช่นนี้ เป็นยังไงบ้าง ทำงานบริษัทของผม อามาดิโนชวนสนทนาเพื่อเป็นการปูทางสู่ประเด็นที่เขาต้องการ ดีค่ะบอส เงินเดือนเยอะสวัสดิการก็ดีค่ะ ฉัตรทิพย์ตอบตามตรง โดยหารู้ไม่ว่าคำตอบตอนท้ายของเธอนั้นกำลังนำไปสู่เป้าหมายของอามาดิโนโดยไม่รู้ตัว อยากได้สวัสดิการที่ดีกว่านี้ไหม ฉัตรทิพย์ ขณะเอ่ยถามอามาดิโนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้มาทรุดตัวลงนั่งหมิ่นๆบนโต๊ะทำงานอยู่ห่างจากลูกน้องสาวคนนี้แค่ไม่กี่นิ้วฉัตรทิพย์เกิดอาการขนลุกชันและหวาดกลัวในทันที เริ่มนั่งไม่อยู่สุข อยากเดินออกจากห้องทำงานของเจ้านายคนนี้ในทุกนาที บอสหมายถึงอะไรเหรอคะ ผมก็หมายถึงเงินเดือนที่จะได้รับเพิ่ม3 เท่าทั้งบ้านทั้งรถและอะไร ก็ตามที่คุณต้องการ คุณสามารถเรียกร้องสวัสดิการ นี้ได้นะ หากคุณต้องการ คราวนี้ฉัตรทิพย์รู้แล้วว่าอามาริโนเรียกเธอมาพบ เป็นการด่วนด้วยเรื่องอะไร แต่ก็ยังแสร้งทำเป็นโง่เขลาเอ่ยถามเขาไปว่า เพื่อแลกกับอะไรคะ คุณก็รู้ผมต้องการอะไร คราวนี้อามาดิโนขยับเข้ามาใกล้ฉัตรทิพย์ เอื้อมมือมาแตะเส้นผมของลูกน้องก่อนจะเลื่อนผ่านฝ่ามือ มาลูบไล้ตรงบ่าเล็กน้อย แล้วเอ่ยบอกต่ออย่างไม่อ้อมค้อม ผมต้องการให้คุณมาเป็นเมียเก็บของผม คุณไม่ต้องทำงานที่บริษัทก็ได้แค่อยู่ปฏิบัติผมคุณก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องนั่งรถเมล์ให้เจอฝุ่นละออง เพราะผมจะให้ลูกน้องของผมคอยรับคอยส่งคุณไปที่ไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ ฉัตรทิพย์พยายามเบี่ยงตัวหนีจากฝ่ามือของอามาดิโนที่ทำให้เธอหวาดกลัวพร้อมกับปฏิเสธเสียงสั่นเทา ไม่ค่ะ ฉันไม่ต้องการเป็นเมียเก็บหรือของเล่นใคร ทำไม ที่ผมเสนอให้คุณมันน้อยกว่าธนิตหรือไง อามาดิโนถามเสียงห้วน ไอ้ธนิตมันก็แค่หัวหน้าแผนกบัญชี จะมีเงินให้คุณสักเท่าไหร่กันเชียว ไม่เหมือนผมซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท ผมให้คุณได้ไม่อั้น คุณจะสุขสบายทั้งชีวิตเมื่อเป็นเมียเก็บของผมนะ ยิ่งถูกอามาดิโนเลื่อนมือผ่านมายังต้นแขนเนียนจนเกือบ ปัดโดนหน้าอกของเธอก็ยิ่งทำให้ฉัตรทิพย์หวาดกลัวมาก เป็นเท่าตัว แต่ก็ยังปฏิเสธข้อเสนอของเจ้านาย ฉันทำงาน หาเงินด้วยตัวเองได้ค่ะไม่เคยคิดขายตัวให้กับใคร แน่ใจแล้วหรือว่าแค่เงินเดือนพนักงานบัญชีจะพอใช้หนี้น่ะ อามาดิโนถามแกมเยาะหยันแล้วเอ่ยพูดต่อให้ฉัตรทิพย์ตกใจ ได้ข่าวว่าผัวเก่าสร้างหนี้ไว้คุณเยอะไม่ใช่หรือ ในแต่ละเดือนชักหน้าไม่ถึงหลังแถมยังต้องเลี้ยงลูกสาววัย16 ปีเพียงลำพังอีกด้วยภาระของคุณหนักเอาการอยู่นี่ ถ้ายอมเป็นเมียเก็บของผมคุณสบายไปทั้งชาติแล้วนะ ฉันไม่อยากเป็นเมียเก็บของใครค่ะ ฉัตรทิพย์ยังคงปฏิเสธเสียงสั่นเทา ขยับกายหนีไปไหนไม่ได้เพราะถูกอามาดิโนล็อกขาเก้าอี้ไว้ด้วยต้นขาของเขา คิดให้ดีฉัตรทิพย์เป็นเมียเก็บของผมมีแต่สบายกับสบายไม่ต้องทนอยู่กับห้องเช่าแคบๆในชุมชนสลัมที่เต็มไปด้วยไอ้พวกขี้ยาหรอกนะ ฉัตรทิพย์หน้าถอดสีกับคำพูดของอามาดิโนที่พูดถึงความเป็นอยู่ของเธอได้ถูกต้อง บอกให้รู้ว่าเขาสั่งลูกน้องสืบประวัติของเธอมาหมดแล้ว ทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะมีพนักงานสวยๆสาวๆตั้งเยอะแถมยังเป็นโสดอีกมากมาย พร้อมให้บอสเลือกทำไมไม่ไปเลือกพวกเธอเหล่านั้นล่ะคะ ผมไม่ชอบสาวโสดหรือสาวบริสุทธิ์ อามาดิโน ตอบแทบจะทันที ที่สิ้นเสียงของหญิงสาว พลางบอกถึงรสนิยมส่วนตัวของเขา ผมชอบสาวใหญ่เหมือนคุณยิ่งเป็นม่ายด้วยยิ่งดี เพราะผู้หญิงที่มีผัวแล้วย่อมรู้ดีว่าการที่จะบริการ อย่างไรให้ผมมีความสุข ที่สุดในขณะมีเซ็ก ฉัตรทิพย์ถึงกับทำหน้าไปไม่ถูกกับคำตอบที่ได้ยินอีกทั้ง ไม่รู้ว่าจะเอาตัวให้รอดจากสถานการณ์ ตรงหน้านี้อย่างไร จึงได้แต่นั่งเงียบเพราะ ปฏิเสธไปอามาริโนก็คงไม่ฟังคำปฏิเสธจากเธอ และอีกฝ่ายก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ดีขึ้นมาบ้างด้วยการเอ่ยบอกว่า เอาข้อเสนอของผมไปนอนคิดสักคืนสองคืนก่อนไหม แล้ว มาให้คำตอบกับผม ซึ่งผมหวังว่าผมจะได้ยินคำตกลงจากคุณนะคุณฉัตรทิพย์กลับไปทำงานซะเถอะ แค่ได้ยินคำอนุญาตฉัตรทิพย์ก็รีบลุกจากเก้าอี้เดินตรงไปยังประตูห้องแทบจะทันทีแต่ไม่ทันที่จะได้จับลูกบิด ประตู ก็ต้องสั่นสะท้านกับคำพูดที่ไล่หลัง ดังตามมา ฉัตรทิพย์อย่าให้ผมผิดหวัง เพราะมันจะไม่เป็นผลดีกับคุณและลูกสาวของคุณนะ ฉัตรทิพย์ไม่ตอบและไม่กล้าหันไปมองอามาริโน อีกด้วย หญิงสาวรีบเปิดประตูเดินออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อเข้ามาอยู่ในลิฟต์แล้วอาการตัวสั่นก็ยังไม่จางหายร่างกายของหญิงม่ายเอนพิงผนังอันเย็นเฉียบของลิฟต์ก่อนเจ้าตัวจะหลับตานิ่งเกิดคำถามขึ้นในใจว่าทำไมต้องเป็นเธอด้วย เธอผิดหรืออย่างไรที่มีชีวิตการสมรสที่ผิดพลาดกระทั่งถูกสามีที่ทอดทิ้งโยนภาระหนี้สินทั้งหมดให้กับเธอ เธอผิดหรือที่เป็นหญิงม่ายจนผู้ชายต้องดูถูกดูหมิ่นด้วยการเสนอให้เธอไปเป็นเมียเก็บ ไปเป็นคู่นอนเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวของผู้ชายที่มีอำนาจเงินมหาศาลอยู่ในมือ